สวัสดีครับพบกับ KTP คลิปนะครับ วันนี้ผมพามาดู Porsche 1 รุ่นนะครับ เป็นรุ่น คลาสสิกและสวยมากนะครับ บ้านเรามีน้อยมากแล้วรถคันนี้สวยมากนะครับ เขาก็ได้เจ้าของรถเขาได้ให้ผมช่วยดูเรื่องระบบเบรกนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่รถก่อนแล้วกัน นี่ 964 สวยมากนะครับ ไฟหน้าเอกลักษณ์เลยไฟจะตั้งขึ้นนะครับ ยุคเก่านะ ยุคใหม่จะไฟจะราบลงแบบคันนู้นนู่นอ่ะโฉบให้ดูนิดนึง นี่นะครับโอเค กลับมาที่คันนี้ ไฟเป็นไฟตั้งนะครับ จะคล้ายๆ993แต่นี้จะเหมือนจะไฟมันจะตั้งขึ้นมากว่าหน่อยนะครับ นะ รถรุ่นนี้บ้านเราน้อยมาก และที่น้อยไปกว่านั้นคือสภาพคันนี้สภาพดีมากกริบมากนะครับ เจ้าของรักษาดีมาก แล้วก็ขอบคุณเจ้าของมากที่ให้ความไว้วางใจในการเซตระบบเบรกคันนี้นะ ประมาณนี้สำหรับรถนะ มาดูจุดที่เราทำกันดีกว่า นี่เลย ใส่ Brembo Racing 4 pot นะครับ นี่เลยนะครับ นี่เป็น Brembo mono นะ ชิ้นเดียวเห็นไหมไม่มีรอยต่อนะครับ เป็นชิ้นเดียวเลยนะครับ นี่ Brembo Racing 4 pot นะครับ เป็นตัว mono นะ จานเบรกนะครับ อันนี้เซตกับทางผมเองนะครับ ซึ่งให้ได้ระยะออฟเซ็ตทุกอย่างกับตัวรถเลยนะครับ เป็นขนาด 330 มิลนะครับ จาน 2 ชิ้นนะ หมุดยึดล็อกทุกอย่างครบหมดนะครับ ตามสเปคเดิมเลยนะครับ ระยะออฟเซ็ตจานทุกอย่างเนี่ย ผมอิง standard นะครับ 99% เลย ผมใช้คำนี้นะครับ คาดเคลื่อนประมาณมิล2มิลแค่นั้นเองนะครับ ด้วยระยะแผ่นด้วยระยะอะไรต่างๆ ผมเลยทำให้มันใกล้เคียงเดิมที่สุดนะครับ นี่ หมุดเป็นหมุด D-Bobbin หมดนะครับ นะ ไงหล่อไหม นี่ระยะทุกอย่างเป๊ะนะครับ สายถัก Hel เช่นเดิมแบบเดียว สำหรับร้านผม นะอ่ะมาต่อกันที่ข้างหลัง ข้างหลังนี่ก็เป็นไฮไลท์เลยนะครับ นี่ Brembo Racing เหมือนกันนะครับ แต่เป็น4 pot เล็กนะครับ อันนี้เป็น twin นะครับ2ชิ้นนะ นี่ นะครับโอเคคาลิเปอร์ก็ทรงประมาณนี้คาลิเปอร์รุ่นพวกนี้สอบถามได้ที่ร้านผมมีเยอะมาก โอเค กลับมาต่อที่ตัวจานนะครับ จานเบรกเป็นขนาด 310 มิลนะครับนี่ Set up ทุกอย่างอย่างที่บอกเหมือนเดิมระยะหมวกจานตรงนี้ผม set offset จานใกล้เคียง standard เลยนี่ดูระยะที่เห็นปะความลึกนี่เห็นปะครับ บางรุ่นจะบางกว่านี้บางรุ่นจะหนาเห็นไหมครับ นะเดี๋ยวผมเอา hub ปกติมาดูขอ hub เปล่าๆนึงสีดำนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูนี้ระหว่างรอนะครับนี่หมุดยึดทุกอย่างครบหมดนะครับหมุดเป็น D-Bobbin นะ อ่ะนี่ ยกมาให้ดูคั่นเวลาเห็นไหมเนี่ยออฟเซ็ตตรงเนี้ยเห็นไหมครับนี้ตื้นดูนี้ดิลึกเลยเห็นไหมอ่ะดู สมมุติว่าระวังเท่ากันปุ๊บ เห็นไหมครับนี่ตื้นนี่ลึกกว่าเห็นไหมสูงกันตั้งเยอะ เนี่ยแหละครับคือจาน2ชิ้นมันจะมีระยะออฟเซ็ตนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมเซตให้เข้ากับรถรุ่นนี้เลยหมวกมันจะสูง เบรกอันนี้จะมีปลอกเบรกมืออยู่ข้างในด้วยผมก็ทำเป็นชิ้นเดียวกันไปเลยนะครับครอบเข้าไปเลยนะกึ่งขึ้นมาขึ้นรูปขึ้นมาเป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดนะ ออกมาหน้าตาแบบนี้เลย ขาย standard เกือบ 100% แล้วระยะของมันนะครับ ทีนี้เพื่อนๆอยากเห็นใส่ล้อแล้วเป็นไงไปดูฝั่งนู้นกัน ผมใส่เข้าไปแล้ว set up เข้าไปแล้วสวยมากนี่เดี๋ยวพามาดูครับ นี่ดู นี่ครับล้อเป็นขนาดขอบ17นะนี่ดู สวยไหมเพื่อนๆดูนี่นี่ให้ดูนี้นี่ เห็นไหมเห็นระยะไหม curve ตรงนี้มันแบบนิดหน่อยไม่ชิดเกินเพื่อให้แบบเกิดมีหินกระเด็นเข้ามาจะได้ไม่มีโอกาสรอดแล้วกันผมใช้คำนี้ถ้าเจอก้อนใหญ่มากก็ไม่รอดนะ นี่แล้วก็ตรงท้องนี่ตรงนี้เห็นไหมครับระยะ curve ทุกอย่างได้หมดนะนี่ ระยะจานนะครับเว้าเห็นขีดพอดีนะครับเป็น detail ที่ผมเก็บให้ เห็นไหมนี่เห็นไหม เห็นไหมมันจะตรงกันหมดเป็น detail เล็กๆน้อยๆที่ผมทำให้นะครับนี่ สวยไหมนี่ ข้างหน้าลงตัวมากนะครับกับรถรุ่นนี้ Brembo Racing นะเป็นอีกหนึ่งแนวทางเลือกให้กับลูกค้าแล้วกัน ล้อหลังนี่ครับ สวยมากเห็นไหมครับ นี่ล้อหลังจะดูลึกหน่อยเพราะด้วยระยะออฟเซ็ตนะครับอย่างที่ผมแจ้งในตอนแรกมันจะมาชิดไม่ได้เพราะเราตั้งระยะ hub ให้มันเป็น standard นะครับมันมีข้อจำกัดของมันแค่นั้นเองนะครับ นะโคตรลงตัวอันนี้17กับ310มิล ในเบรกหลังกับล้อหลังอ่ะกลับไปดูล้อหน้านิดนึงเมื่อกี้ลืม330กับขอบ17เป็นไง สวยไหม โคตรหล่อนะครับนี่เดี๋ยวผมหมุนให้ตรงนิดนึง หล่อมากนะครับ ใคร สนใจ step แบบนี้ปอร์เช่ใส่ Racing ได้ไหมใส่ได้นี่เป็นไง หล่อลงตัวนะครับตรงยุคเพราะด้วยคาลิเปอร์อายุก็ ค่อนข้างจะมีอายุนิดนึงแล้วนะครับด้วยปีรถด้วยการที่เรา set up หรือคิด concept กันขึ้นมาสวยมากลงตัวนะครับฝากไว้เป็นแนวทางปอร์เช่ใส่ Brembo Racing ได้หล่อด้วยสีเรียบๆดูไม่ฉูดฉาดนะครับสอบถามได้นะขอบคุณครับ